ก็เชิญนั่งในอิริยาบถ ที่เรา ถนัด นั่งตัวตรงแต่ไม่เกร็ง เครื่องชี้วัดคือลมหายใจถ้าลมหายใจปกติ ก็ <coughs> มักจะ หมายความว่าอิริยาบถใช้ได้ แต่ถ้าเรานั่ง เกร็งเกินไปลมหายใจก็ไม่ปกติ นั่งไม่ตรงก็ไม่ปกติ ในการภาวนาเพื่อขัดเกลา สิ่งที่ไม่สงบอยู่ในใจ เหมือนคนจะ อยากกินขนมปังไม่รู้จักรสชาติของขนมปัง แต่รู้จักวิธี เราก็ทำตามวิธี ทำถูกต้องแล้ว มันก็จะได้ แต่ไม่ต้องไปปรุงแต่งล่วงหน้าไม่ต้องคาดหวังล่วงหน้า ในการภาวนา เราอาจจะยังไม่รู้หรอกว่าความสงบคืออะไร แต่ที่รับรองได้เลยว่าทุกคน ก็รู้ความไม่สงบ ในความไม่สงบเนี่ยเป็น ที่ทำงานของเรา ทำไมจะไม่สงบ มันไม่สงบแบบไหน อย่างไร เราไม่ได้มอง ความไม่สงบเป็น ปัญหาเราถือว่าเป็นบทเรียน กำลังศึกษา ความไม่สงบ พอเราจะปล่อยวางสิ่งที่ทำให้จิตไม่สงบได้แล้ว ความสงบย่อมปรากฏ นั้นเราก็น้อมจิต ไว้กับ ลมหายใจ ลมหายใจ เป็นอารมณ์กรรมฐานเป็นเครื่องระลึกของสติเครื่องรู้ของจิตที่ดี เพราะไม่มี อะไรดึงดูดไม่มีอะไรน่าสนใจในลมหายใจเลย คนเราปกติเนี่ยถ้าไม่ใช่นักภาวนา ถ้า ไม่มีปัญหา กับลมหายใจถึงขั้นหายใจไม่ออกก็ไม่ได้สนใจลมหายใจ แต่เพราะ ลมหายใจ ไม่น่าสนใจ ไม่น่าตื่นเต้น ไม่มีเสน่ห์ ที่ชัดเจน จะอยู่กับลมหายใจอย่างต่อเนื่อง อย่างรู้ตัว เป็นการท้าทายมาก นะถ้าคนทั่วไป นั่งดู YouTube ดูอะไรต่ออะไรนะดูหนังดูละคร อาจจะดูได้เป็นชั่วโมงไม่เบื่อ เพราะ สิ่งที่กำลังมองอยู่นั่น มันดึงดูดจิตใจ เราไม่ต้องทำงานอะไร ลอยตามกระแสของเนื้อหา แต่ในเมื่อเราอยู่กับลมหายใจ ไม่มีเครื่องล่อ ไม่มีอะไรชวนให้อยู่ต่อ นอกจากตัวเราเอง ที่มีความเชื่อมั่น ในความสำคัญความจำเป็นยิ่งของการฝึกจิต เป็นฉันทะความพอใจความกระตือรือร้น ความมุ่งมั่น นี่เกิดเพราะเห็นโทษในการ ไม่พัฒนาจิต เห็นคุณเห็นประโยชน์ของการพัฒนาจิตนี่จะทำให้ เราอยู่กับลมหายใจได้ง่ายขึ้น แต่เราจะอยู่กับลมหายใจหรือจะอยู่กับคำบริกรรม หรือจะอยู่กับอารมณ์กรรมฐาน อะไรก็แล้วแต่สิ่งที่ ขาดไม่ได้คือความรู้ตัว รู้ตัวทั่วพร้อม ภาษาบาลีเรียกว่าสัมปชัญญะ ถ้าเรามีสติกับลมหายใจก็คือไม่ลืมสติ หายใจเข้าไม่ลืมว่ากำลังทำอะไรอยู่ หายใจออกก็ไม่ลืม สัมปชัญญะก็คือรู้ตัวไม่หลง สติไม่ลืม สัมปชัญญะไม่หลง แล้วก็เป็นการฝึก ในเป็นคน ไม่หลงไม่ลืม รู้ตัวอยู่ในปัจจุบันทั้งๆที่ไม่มีอะไรน่าสนใจให้รู้ แต่เรามีสติปัญญาเรามีความสามารถ สร้างความสัมพันธ์ระหว่างจิตตัวรู้ กับอารมณ์กรรมฐาน ในลักษณะที่จิตพอใจรู้ตัวต่อเนื่องได้ นี่พอเราพยายามทำอย่างนี้ ความเคยชินต่างๆสิ่งเศร้าหมองต่างๆก็จะปรากฏ ต่อด้าน คัดค้าน ข้อแรกก็คือจิต เบื่อในการดูลมหายใจ จิตก็จะ หา อารมณ์บันเทิง จะเป็นความทรงจำหรือจะเป็นจินตนาการก็แล้วแต่ นี่เราจึงได้รู้จักตัวเองว่าเจอสิ่งที่ไม่สนุกเมื่อไหร่จิตยอมแพ้ หาความสนุกหาความบันเทิง อันนี้ก็เป็นนิสัยที่เราต้องชนะ บางคนนิสัยใจคอชอบเพ่งโทษ ชอบจับผิด จับผิดคนอื่นจับผิดสิ่งแวดล้อมบางทีจับผิดตัวเอง จิตจะชอบตกร่องแห่งการมองในแง่ร้าย ในบางคน พอนั่งสมาธิเกิดเบื่อ จิตจะตกร่อง ความคิดในทางลบเกี่ยวกับ สถานที่ ผู้คนตัวเอง ก็เกิดขึ้นครอบงำจิต พอเรานั่งสมาธิเราเจริญสติเราจึงรู้ตัวในนิสัยตัวนี้ เราจึงเห็นว่าโอ้นิสัยนี้ต้องชนะ นี่ถ้าเราเป็นคนชอบ คิดชอบนั่นชอบนี่อย่างต่อเนื่องในชีวิตประจำวันจะอยู่กับลมหายใจ จิตก็จะเบื่อเบื่อแล้วก็จะแบบ เบลอเบลอไป หลับไปในที่สุด เพราะไม่มีอะไรมากระตุ้น นั้นเราก็เป็น ผู้ที่อยู่ด้วยการกระตุ้นทางตาหูและจมูกลิ้นกายมันจะทำให้จิตไม่ค่อยอยากอยู่กับลมหายใจ เป็นนิสัย ที่เราต้องชนะ ไม่งั้นโมเมนตัมความ แรง เฉื่อยของความคิด ปรากฏ วันเรา จะเจริญสติ จิตก็ฟุ้งซ่าน วุ่นวาย นี่ก็เป็นปฏิกิริยาธรรมชาติ ของจิตที่ติดสิ่งกระตุ้น และเมื่อเจอสิ่งที่ เรียบเรียบ ไม่มีอะไรกระตุ้น จิตก็ฟุ้งซ่าน นั้นปฏิกิริยามันก็มี ต่างๆบางคนเจอสิ่งที่ ไม่น่าตื่นเต้น ก็ง่วงบางคนก็เจอสิ่งเดียวกันก็ฟุ้งซ่าน บางคนก็ลังเลสงสัยคิดไปคิดมา สงสัยหมดเลย นั้นสิ่งเหล่านี้คือ เครื่องเศร้าหมองแห่งจิตใจสิ่งที่ เป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ให้จิตสงบ ไม่ให้จิตเกิดปัญญา คือนิสัยที่ชอบหาเครื่องบันเทิง ด้วยการดึงเรื่องอดีตอนาคตมาคิด และชอบตกร่อง ให้จิตไม่หมกมุ่นอยู่กับสิ่งและบุคคลที่ไม่ชอบ และจิตง่วง เรียกฟุ้งซ่าน จิตลังเลสงสัย ถ้าเราไม่ภาวนา คงไม่ได้เห็นสิ่งเศร้าหมองเหล่านี้ ชัดๆอย่างนี้ เราไม่มีโอกาสจะศึกษาว่ามันเกิดยังไงมันตั้งยังไงมันดับยังไงจะป้องกันยังไงจะปล่อยวางมันอย่างไร นี่คืองานของการภาวนาในเบื้องต้น ให้รู้จักบริหาร อารมณ์ รู้จักบริหารจิต ให้ฝึกให้มีวินัย ภายใน แล้วคอยสังเกต ว่าในช่วงที่จิตมีนิวรณ์ฟุ้งซ่านก็ดี ง่วงเหงาหาวนอนก็ดี มันสุขและมันทุกข์ไหม ถ้าจิตปล่อยวาง ความฟุ้งซ่านได้ปล่อยวางความง่วงได้เป็นยังไงสุขและทุกข์ นี่เราเรียนรู้จากประสบการณ์อย่างนี้ เราทำความเพียรมาดูว่าเกิดปัญหาอะไรบ้างไหมอุปสรรคตรงไหนค่อยๆแก้อุปสรรค แล้วก็เรียนรู้ ธรรมชาติของจิตใจธรรมชาติของกายของใจทุกอย่าง พอความสงบ จะเกิดขึ้นเมื่อเรารู้เราเห็น ตามความเป็นจริง